สวัสดีครับทุกคนวันนี้เซิร์ฟมันปิดนะมันแก้เรื่องยา bug ย้ายอาชีพไม่ได้นะตอนนี้เราสามารถย้ายสำนักแล้วนะ วันนี้ผมจะมาพูดถึงเกี่ยวกับสกิลดาบเทวะนะครับ ว่า วิธีการรีด damage ให้สูงสุดนั้นทำยังไงนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลย ก่อนอื่น สายที่ผมจะพูดถึงนะครับ ผมจะพูดถึงสาย2นะดาบเทวะสายที่2นะครับคือทวยเทพคำรามก็คือสายแทงนั่นแหละ ก่อนอื่นก่อนที่จะอธิบายเริ่มสกิล เรามาทำความเข้าใจเกี่ยวกับ debuff อันหนึ่งก่อนนั่นคือรอยแผลครับ รอยแผลคืออะไรรอยแผลมันคือ buff ที่เป็นรูปดาบแดงๆบนหัวมอนนะครับอะไรเดี๋ยวให้ดูครับ ว่ามันเป็นรูปแบบนี้ครับ นี่ครับผมมันดูสูงไปหน่อย อันนี้นะดาบแดงบนตรงข้างบนครับดาบแดงๆนี่ครับคือ buff รอยแผลครับไอ้ดีเป็น debuff นะเป็น debuff รอยแผลแตกได้มากสุด3ขั้นครับ มันจะทำให้เราตีแรงขึ้นขั้นละ 10% ทั้งหมด 30% ครับ ตามนี้นะฮะ นี่ รอยแผลแต่ละขั้นจะสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น 10% สามารถซ้อนทับสูงสุด3ขั้นอันนี้แหละฮะ โอเค เดี๋ยวผมขอค่ายใต้ก่อนนะแป๊บนึง นานใช้ skill แดงพอดีพื้นแดงพอดี เดี๋ยวมันเก๊กาขอค่ายท้ายก่อน โอเค ครับต่อไปเมื่อกี้พูดถึงเรื่องไอ้ stack debuff รอยแผลแล้วนะ ต่อไปเรามาอธิบายสกิลกันครับ สกิลที่ผมพูดถึงเนี่ยผมพูดถึงหลักแค่ไม่กี่สกิลนะ เอาสกิลที่สำคัญนะครับ ต้องบอกก่อนว่าไอ้สายแท้งของดาบเทวะเนี่ย มันจะไม่เหมือนสายทวนที่ผมเล่นก่อนจะเป็นอันนี้นะครับ สายทวนเนี่ยมันจะไม่มีสกิลลิงก์ประมาณไอ้สกิลเรียกว่า combo แล้วกัน ประมาณว่าใช้สกิล A ปุ๊บทำให้สกิลต่อสกิล B แรงขึ้นอะไรประมาณนี้ ทวนมันจะมีแค่สกิลฟื้นเลือดเท่านั้น แต่ประมาณว่าพอใช้สกิลนี้ปุ๊บให้ดูพื้นตรงข้างล่างอะว่าสีแดงหรือสีเหลือง นั่นแหละครับแล้วก็ใช้ตามสีนั้นเลย มันทำให้ฟื้นเลือดแค่นั้นเลยทวนจะไม่มีสกิลทำให้เพิ่มความแรงอะไรอย่างนี้เลยครับ แต่สำหรับดาบเทวานั้นจะแตกต่างออกไป มันจะมีสกิล link combo มันว่าเมื่อใช้สกิล A แล้วปุ๊บจะทำให้สกิล B แรงขึ้นอะไรประมาณนี้ครับ แล้ว ผมจะพูดถึงเฉพาะสกิลประเภทนี้เท่านั้นนะครับสกิลอื่นก็ขอไม่พูดถึงแล้วกันจะได้ไม่เสียเวลา สกิลแรกเลยที่มีมันว่า combo ทำให้แรงขึ้น ทำให้สกิลต่อไปแรงขึ้นนะครับก็คือ เพลิงเมคา สกิลปั่นครับปั่น สกิลนี้ต้องถ้าจะให้ไม่ ไอตัวสกิลที่ทำให้สกิลอื่นแรงขึ้นมันอยู่ในเซตพรสวรรค์อันนี้ครับเดี๋ยวก่อนนะอันนี้นี่ เพลิง3นะครับนี่ครับ หากใช้พาวารีต่อจะเพิ่มความเสียหายขึ้น 25% ยังไงเราเวลสูงไงก็อัพนี่ก็ต้องอัพถึงเยอะแล้วครับไม่มีปัญหานี้ มีสกิลนี้ครับเพลิงเมคาปั่น ต่อไปสกิลผ่าวารีครับ นี่ครับ เมื่อโจมตีโดนเป้าหมายจะเสริมความสามารถสกิลดาบวายุข้าง ทำให้สร้างความเสียหายศัตรูที่ไม่ใช่ผู้เล่นเพิ่มขึ้น8วินาทีก็คือสกิลนี้ครับ พาวารีปุ๊บจะทำให้สกิลดาบวายุข้างแรงขึ้นสกิลที่2เลข2แล้วกันอ่ะ ใช้1และ2ส่วนสกิล3ต่อด้วย1แรงขึ้นพอนึกภาพ combo ออกไหมครับเนี่ย3สกิลนี้ครับ ทำให้เรา ลิงก์ combo แรงขึ้น ก็คือใช้3ก่อนปั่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 นแล้วต่อด้วยพาวารี พาวารีปุ๊บก็ดาบวายุข้าง แค่นี้ครับจบ เดี๋ยวมาลองดูกันเลย ก่อนงั้นผมจะขอทดสอบนี้ก่อนว่าไอ้ buff ไอ้ debuff รอยแผลเนี่ยมันเพิ่มได้จริงไหม อันนี้คือไม่ debuff เลยนะใช้สกิลปั่น คิ12,000ปกติ 8,000 ถึง 9,000 คิ12,000ถึง 13,000ต่อไปทำ stack ครับ3ขั้น มองไม่เห็น2อยู่2อยู่ครับแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง โอเค3เลยไหมรูป3ขั้นจะเป็นรูปดาบอย่างนี้ได้มากสุดแค่3ขั้นนะครับ ดูปั่นนะครับ เห็นไหมครับ 17,000 คิด 17,000 เลยคิวดาหมื่นกว่าหมื่นนิดๆแสดงว่าแรงขึ้นจริงนะครับ โอเคเดี๋ยวขอเคลียร์มาเดิมก่อน โอเคผมลืมพูดอีกแล้วครับ <laughs> ไอ้ buff ไอ้รอยแผลเนี่ยมันมีหายเลยนะถ้าเราใช้ skill trigger อันนี้ครับ เดี่ยวโจมตี เขาว่าปราบศัตรูเห็นไหม เมื่อเป้าหมายติดสนะรอยแผลจะทำให้เป้าหมายเสียรอยแผลหนึ่งขั้นและกดดันเป้าหมายอันนี้ถ้าเราใช้ปุ๊บมันจะเสียไปหนึ่ง แต่ถ้าถามว่าไม่ใช้ได้ไหมก็แล้วแต่นะครับเพื่อแบบใครขี้เกียจมันนั่งเลี้ยง stack อะไรเงี้ย แต่ผมใช้นะครับ เพราะได้ทำ damage ให้ได้มากสุดคือผมอ่ะเป็นแท้งที่อยากทำ damage ให้ได้เยอะที่สุดครับ แล้วก็ผมรู้พูดอีกทีก็มี ผมนี่ลืมตลอดเลย ต่อไปพูดถึง skill อะไรบ้างที่ทำให้เกิดรอยแผลนะครับไอ้ stack รอยแผลเนี่ยมีอยู่ หนึ่งนะสอง skill มีอันนี้มีสามครับมีนี่ครับ พุ่งทะลวงโลกา skill ที่หนึ่งนะ เห็นรอยแผลเป้าหมายที่เลือกหนึ่งชั้นแล้วก็ทลายธรณีที่พุ่งกลับมาไง มาอีกที ก็คือเห็นรอยแผลอีกหนึ่งขั้น แต่บางทีมันไม่รู้เป็น bug หรือว่ามันมี delay นะเพราะผมบางทีผมใช้รัวรัวปั๊บใช้ปุ๊บกลับมาก็ได้แค่หนึ่งขั้นนะ อันนี้ก็ไม่รู้เป็นที่อะไร ต่อไปก็ skill ไอ้ skill ปัดป้องเมื่อกี้เนี่ยผมใช้เนี่ย ฮะเนี่ยปัดป้องและสวนกลับ หากปัดป้องสำเร็จเป้าหมายจะเกิดรอยแผลหนึ่งขั้น มีทั้งหมดสาม skill นะครับที่ทำให้เกิดรอยแผล อ่ะคราวนี้เมื่อเรารู้ วิธีการเล่นแล้วว่า skill ไหนต่อ skill ไหนทำให้แรงขึ้น และ วิธีการ stack ไอ้ debuff รอยแผลครับอ่ะคราวนี้มาดูการ combo คร่าวๆกัน อันนี้ผมไม่ได้เป๊ะมากนะ แต่เอาให้ดูคร่าวๆ เอาตัวนี้แล้วกันแต่ตัวนี้แหละ เครียดหรอถ้าไม่ตายฮะอ่ะเอาเลยแล้วกันนะฮะ พุ่งก่อนเลยครับ ปึ๊บ ก็ปั่นปั่นปั่น skill หนึ่งแรงขึ้น ต่อด้วย skill สอง ผมกด buff ก็ได้ปุ๊บ ให้เราคืนเลือด skill พุ่งนะเราใช้ stack ก็ได้ stack ไอ้ไหน พุ่งครับครับ เดี๋ยวผมให้ดูว่า buff สามขั้นไหนมาใช้ได้ปั่นปั่น ก็ใช้ได้ skill ที่ทำให้เสีย stack ครับ ปั่น skill สองต่อปุ๊บ พอ skill นั้นก็ใช้เลย เราเดินกลับปุ๊บกลับมาเป็น stack สามเดิม stack สามเหมือนเดิมนะครับ แล้วคราวนี้เราถ้าเราเลี้ยง stack ดีก็ได้ stack สามเรื่อยๆ ตายแหละโอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ลองฝึกดู ผมก็ไม่ได้ไปมากอย่างที่บอกนะ ต่อไป เรามาลองลงดันจริงกันดีกว่าครับ อันนี้มอนมันธรรมดากากๆมันไม่ได้ยืนเฉยๆโง่ให้เราตี ต่อไปผมจะไปลองลงดันนะ เอาให้ดูเลยว่าลงดันมันจะเป็นยังไงจะต่อได้ไหม ดันล่าสุดนี่เลยหุบเขามังกร
大漠之中，竟真有如此隐秘之地。
โอเคมาสิครับสุ่มตั้งนาน <laughs> มาครับมา
伏龙谷隐士不出，之前从未有人进入探险过。
เราลงดันกันจริงกันดีกว่าว่า
我已破开入口处桃花阵法，你此行前去，多加从未有。
ยังไง อันนี้พูดกันรีบเลยนะครับไม่ต้องรอ ทำไมมันไม่บัฟครับเนี่ย มันจะไม่เห็นบัฟ อุ้ย ผมก็ไม่เป๊ะมาก <laughs> มันงงมือพอลงดันจริงแล้วมันก็อย่างนี้แหละครับ ไปที่หลังมัน อุ้ยกลับไม่ได้เว้ย มีบาแล้วไม่ได้รับอยู่ ผิดพลาดเยอะมาก หลังอยู่ไหนวะโหหลังอยู่นี่ฮะ
大漠中的星空很美，
โอ้เห็นไหมครับพอลงจริงแล้วเนี่ยผิดพลาดเยอะแบบแทบคอมโบไม่ได้เลย
你们不停征战，却也莫要忘记停下来，抬头看一看。
คือต่อแล้วแม่นทฤษฎียังไงพอลงจริงมันอย่างนี้แหละครับ มันจะงงๆมึนหน่อย ใช้เวลาโตแป๊บหนึ่ง นี่ขนาดบอสแบบไม่มีอะไรเลยนะ <laughs> ก็ลองกันไปครับ ต่อไปบอส2แล้วฮะ
伏龙谷不是平常。
สู้มาเลยเทียบตี
如今又如何？你只会落入邪道一，何而来的猛将？看来一路风雨，心愁难消，大漠之中，皆愤怒之火。
เป็นการฆ่าตรงนี้เนี่ย
一无同人，唯求心安，
นี่เลย
一念放下，可挽生机之光。
找到桃花，你就找到了芙蓉谷；看到桃花，你就看到了俺。
โอ้ผมโดน
心愁难消，
มออีกกลับ
大漠之中，皆愤怒之火。一无同人，唯求心安，一念放下，可挽生机之光。一无同人，心愁难消，大漠之中，皆愤怒之火。一无同人，唯求心安，一念放下，可挽生机之光。
ไปได้เลย ตายแล้ว นี่
可他儿子却还活着，
รอบนี้ไอ้ตัวสองค่อยดีขึ้นมาหน่อยอุ้ย
去揭开那个秘密吧。
ได้ประดับด้วย <laughs> ตัวเมื่อกี้นี้ค่อยคอมโบได้หลายลื่นไหลนิดนึง <laughs> ก็ยังดีกว่าตัวแรกครับตัวแรกนี้โอ้โหเละเทะมาก ต่อไปมาบอส3กันครับ
你是？
我在这里，没想到你也找到这个世。
อยู่สองต่อ ครับ เข้าไปเลย น้องหลบ ผมว่านะ ไม่โดนเหรอเมื่อกี้นี้
世间
หอมไปนู่น ติดบล็อกครับ
融会贯。
世间武学，融会贯通。千人千面，就算你看清，又如何？千人千面，
ไม่แย่งไม่แย่ง
如何看清？就算你看清，又如何？
โอเค
你是薛无眉？
不错，我易容在此，想引君入瓮，
โอเคที่มาลองนั้นลงแบบลงแบบจริงๆเลยนี่ขนาด บอสไม่มี mechanic อะไรวุ่นวายนะ ผมยังมั่วขนาดนี้เลย
为何之前却故作柔弱？
เห็นว่าไอ้ทฤษฎีเราคิดยังไงบางทีพอมาลองลงจริงอะมันไม่ได้อย่างที่คิดหรอกครับ มันอยู่ที่การฝึกแล้วก็ การว่าไงดี การเดาทาง skill บอสนะว่า เราจะใช้ skill ถูกจังหวะไหมอะไรเงี้ยนี่คือตัวอย่างครับนี่ผมลงครั้งแรกเลยนะ
对
แต่เปลี่ยนปุ๊บมาลงเลยนี่คือลงครั้งแรกครับนั้นเอ้ชิ้นเนี้ยลงครั้งแรกดันนี้เลย
却被扔去
ไม่ได้ลงนั้นอื่นเลยเห็นว่ามัน
白玉京试药
เละเทะมั่วมาก โอเคครับ
我和你一样。
เราดู damage แป๊บหนึ่งนะครับ damage ทั้งหมด เรา 39.91 วินาทีก็ถือว่ามากแล้ว แต่ผมไม่ได้เทียบถูกนะว่าเท่าไหร่ไม่ได้อัดไว้ไม่ได้จำไว้ บอลแรกผมตามสุดเห็นไหมที่บอกว่าแบบบอลแรกเนี่ยผมเละเทะมากทำอะไรไม่ถูกเลยมั่วไปหมด อันนี้ monster ไม่เกี่ยว อันนี้บอส2อ่ะ70แบบป่ะ โอเคเริ่มดีขึ้นแล้วนะคืออันนี้ในสามตัวนี้คือผมอ่ะตัว2คือดีสุดแล้ว ตัวที่3อันนี้ก็ตกไปแล้วเห็นไหมฮะ ทิ้งท้ายก่อนจากกันครับ สิ่งที่ผมจะบอกคือไอ้ถ้าเราเล่นแท้งเนี่ย จุดประสงค์เราคือ แท้งไงก็ได้ให้มอนอยู่กับที่อยู่นิ่งให้เพื่อนเราตี เอาจริงคุณไม่ต้องซีเรียสเรื่องไอ้ stack อะไรก็ได้นะแบบ จะเล่นมั่วมั่วอะไรก็ได้เอาจริงนะ เพราะยังไงจุดประสงค์เราอย่างที่บอกคือแทงไงก็ได้ให้มอนอยู่กับที่และมันตีแต่เราให้สาย damage อะตีสบายๆแค่นั้นพอเลยครับ ต่อให้คุณ damage ศูนย์แต่ว่าเราแทงให้เพื่อนตีง่ายเนี่ยผมว่า ดีกว่าทำ damage เยอะแต่มอนแต่บอสวิ่งมั่วซั่วหมดอะไรเงี้ย ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะ แล้วก็ อธิบายเท่าที่รู้เท่าที่ศึกษามานะก็ประมาณนี้แหละครับโอเคขอบคุณมากนะครับที่ดูตั้งแต่ต้นจบ สวัสดีครับ